นี่ครับ ตัวนี้เป็นการติดนะครับ จะมีกาวสองหน้าด้านหลังนะครับ นะครับ วัสดุเป็นไวนิลนะครับ นะครับ เหลืออีกสองช่องนะครับ เพิ่นจะสั่งอยู่นะครับ ช่องนั้นนะครับ อันนี้เป็นเวทีนะครับ ก็ช่องนี้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาตะปูมายิงนะครับ ตะปูแรงดันสูงนะครับ นี่ครับ ลูกตะปูจะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เรียกลูกตะปูเบิ่งดู ตะปูจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเอาเข้าปืนยิงเลยนะครับ ติดตามชมเลยนะครับ เอาเตอร์กันก็ได้ นี่ครับ นี่ครับ ยึดเพื่อกาวสองหน้ามันสึกนะครับ มันสึกก็เหลือตะปูไว้อยู่นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ เป็นไวนิลนะครับ พิมพ์ไวนิลนะครับ ตัวนี้ก็ไวนิลนะครับ ตรงขาวๆคือเรายิงตะปูไว้นะครับ ด้านหลังมีกาวสองหน้าอยู่นะครับ แต่เรายิงตะปูเพื่อที่จะยึด กาวสองหน้าสึกก็จะเหลือตะปูนะครับ ใช้งานยาวๆเลยนะครับ นี่ก็ นี่นะครับ